Confirm แล้วเหรอ ค่ะได้แต่ไม่ได้บอกว่า confirm ไหม
นะเนเน่คะเป็นไงคะวันนี้มาเปิดเพลงใหม่เลยเนาะเพลงของพิเศษ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเป๊ปซี่เหมือนเป็นตัวแทนของวัยรุ่นด้วย แล้วก็ครอบครัวด้วยที่แบบว่าออกมาซ่ากันเป็นเหมือนความฝันอะไรเงี้ยเหมือนกับหนูด้วยค่ะที่แบบว่าเออก็ทำความฝันตลอด แล้ววันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเปิดงานนะคะ ร้องเพลงของตัวเองด้วยค่ะสามเพลงด้วยกัน แล้วก็งานจัดใหญ่มากๆนะคะ มีโดมให้เข้าไปถ่ายรูปกันด้วย
แบบต้องมา
ค่ะ
จากที่มาตั้งแต่โลโก้เก่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้เป็น New Era นะคะ ได้ปรับโลโก้ใหม่ด้วย ต้อนรับอะไรใหม่ๆค่ะ ยอดเยี่ยม
งานเนาะมีหลายวันเลย
ใช่ค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถมากันได้นะคะ อย่างที่หนูบอกมีเป๊ปซี่ให้เราได้ดื่มกันนะคะ อากาศร้อนๆก็ทานดื่มเป๊ปซี่ก็ชื่นใจนะคะ แล้วก็วันนี้มีโชว์จากเนเน่ค่ะ แล้วก็ Proxie แล้วก็4EVE ว่าคุณนนทานนท์นะคะ ใช่แล้วก็มีโดมมาถ่ายรูปกันค่ะ
เน่วันนี้มีเพลงพิเศษเป็นของ
ใช่ <chuckles> วันนี้ก็มีเพลงพิเศษนะคะ ที่เป็นเพลงของ Britney Spears ค่ะ ซึ่งเป็น Global Ambassador ของPepsi นะคะ วันนี้ก็ยืมของเขามาร้องอะไรอย่างงี้ก็ดีใจดีใจ เป็นไอดอลเราในสมัยตอนที่เราเด็กๆด้วยแหละอะไรอย่างงี้ค่ะใช่จริงๆงานวันที่ 28 ก็มีด้วยนะคะ มีของโชว์ศิลปินท่านอื่นๆ ที่จะได้เข้าไปในโชว์ในโดมนะคะ ซึ่งเขาก็จำกัดคนเข้าสำหรับใครที่อยากชมก็อาจจะต้องดูจากจอ LED ด้านนอกอะไรอย่างงี้ใช่
ถามถึงก่อนนะเนเน่เนาะ เป็นไงบ้างคะกับช่วงที่ผ่านมาเป็น mentor สายนางฟ้า เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็วันนี้เพิ่งไปถ่ายรายการเสร็จมาเลยค่ะ แล้วก็วิ่งมาต่อเลย ใช่ก็เป็นยังไงบ้าง ดีใจค่ะ คือเหมือนมันเหมือนได้เหมือนเราได้หวนกลับไปณตอนนั้นที่เราเป็น นักล่าฝันน่ะค่ะแล้วเราก็เหมือนได้แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆด้วย เพราะอย่างวันนี้ไปคุยน้องๆก็รู้สึกเครียดมากว่าเหมือนแบบ เหมือนเรายังไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไง เราจะต้องอะไรแล้วเขาก็ขอคำแนะนำจากพวกเราเหล่า mentor อย่างเงี้ยค่ะก็สนุกสนานดีค่ะก็ได้แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆอะไรอย่างงี้
เราเป็น mentor สายนางฟ้าแต่ว่าในรายการเราก็ ดุเหมือนกันนะคะ
ไม่ดุไม่เคยดุเลย ไม่คือพูดไงดีด้วยที่ mentor หลายคนเขาดุอยู่แล้วล่ะด้วยความที่เขามีภาพที่เขาวางเอาไว้อะมีกฎที่เขาคิดว่ามันต้องเป็นไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบให้กำลังใจน้องๆอะไรอย่างงี้เสียมากกว่าใช่พยายามให้น้องแบบว่าปรับตรงไหนถึงจะดีขึ้นแต่ที่จริงมันก็ดีอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็จะหาวิธีพูดกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่าหนุ่มเนาะ mentor ของในรายการคือแบบว่า ก็ให้เราเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นสายนางฟ้าต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่คือก็ใช่ก็นางบอกเป็นมันก็ไม่เชิงนางฟ้าแต่หนูก็คิดว่าน้องๆต้องการกำลังใจอะค่ะและเราก็ไม่ได้ คนเรามันผิดพลาดกันได้เราไม่ได้อยากไปซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่านางฟ้าก็ได้แหละ
เด็กๆวันนี้เราได้เห็นความสามารถของเด็กๆตอนนี้ค่ะเข้มข้นมากเลยกันเลยสำหรับตัวเนเน่ได้เห็นความสามารถของน้องๆหลายๆคน ยังไงบ้างเอ่ย
ความสามารถของน้องๆเหรอคะหลากหลายมากค่ะหนูทึ่งนะหนูทึ่งที่ประเทศไทยเราไม่ได้มี อุตสาหกรรมการบันเทิงที่ฝึกเด็กให้เป็นนักศิลปินนะคะเรามีแต่เรียนร้องเพลงเรียนเต้นแต่เราไม่ได้มีแบบว่าเป็นอาชีพหลัก ขนาดนั้นน่ะแต่ว่าพอเราได้มารายการเนี้ยเรารู้สึกว่าเออเด็กไทยเก่งจริงๆเก่งมาตั้งนานแล้วที่เราเห็นแบบคนไทยไป global หลายคนมากอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากกลับมาทำให้วงการบันเทิงไทย entertainment industry มันไปได้ global มากกว่านี้ใช่แล้วหนูรู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่กำลังจะเริ่มแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วที่แบบเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอแบบว่าพอพูดถึงแบบสาย vocal เนาะอยากก็มีแบบว่าคลิปเก่าของเราอะค่ะว่ามันกลับมาเป็นแบบว่าคนพูดถึงอีกเยอะเลยเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
เอาพูดถึงสาย vocal เนาะก็จะมีคลิปเก่าๆของเราอะค่ะที่ถูกขุดขึ้นมาแชร์ จากคลิปของเรา
จริงๆ หนูก็ไม่ได้สาย vocal มากนะ หนูเป็นสายแบบสายเป็นตัวเองอะ <laughs> หนูมาตอนหนูอย่างคนจะคิดว่าเราแบบสาย vocal อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อาจจะเพราะหนูเต้นไม่ค่อยเก่งด้วยมั้งคนก็เลยแบบเทไปทาง vocal มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ร้องเพราะไง
ร้องเพราะใช่ไหม ก็ขอบคุณค่ะแต่ว่าก็ดีที่เหมือนว่าถ้าเขาเอาคลิปหนูมาแชร์ในเน็ตกันเต็มแล้วก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าเขาเห็นเราเหมือนเป็นแบบอย่างที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สู้ๆ
แฟนๆรายการลุ้นว่าจะมีรุ่นพี่มาร่วมใน stage
อ๋อหนูรู้ว่าใคร หนูรู้ว่ามีคนที่หนูรู้จักเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วก็เป็นคนที่ทุกๆคนรู้จักมากมายเยอะแยะก่ายกองเราสามารถ spoil ได้แค่นี้แต่แบบว่าโอ๊ยก็ตื่นเต้นอยากเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะใช่
confirm ว่ามีแน่ๆ
มีเอ้ยเออเขาบอกได้ไหมอะ อ้าวเหรอ ไม่แต่ปีที่แล้วมันมีปีก่อนหน้านี้มันก็มี ปีเนี้ยก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เออแต่มันก็มีมาเป็นปกติแต่ปีนี้อาจจะไม่มีก็ได้
เรียบร้อยแล้ว
โอเคนะ
ฝากผลงานหน่อย ฝากผลงานหน่อยลูก
คะ ขนมค่ะขนมค่ะร้านเนี่ยนีวานะคะก็ ขอบคุณพี่มิกเฉลิมศรีมากที่รีวิวให้ ก็เป็นร้านที่ขนมทำกับคุณเติ้ลนะคะที่เป็นเชฟทำขนมอะไรเงี้ยเรามา collab กันแล้วเราก็ได้ไอเดียใหม่ๆแบบอยากเอาขนมไทยเนี่ยไปจริงๆอยากให้มันแชร์ไปต่างประเทศด้วย แล้วก็พยายามรักษาความเป็นไทยไว้อยู่ลอดช่องฝอยทองอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคนไทยชอบอะเนาะแล้วก็ยินดีมากเลยทุกคนก็ขอบคุณมากๆทานให้อร่อยนะคะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันอร่อย ทุกคนกินก็ต้องอร่อย <laughs> ใช่ฝากแล้วก็ผลยังไม่ฝากผลงานเลยค่ะ ผลงานนะคะ ก็ All to Myself ค่ะ เป็นเพลงที่แต่งเองด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ได้พระเอก MV แล้ว แล้วก็กำลังคะยั้นคะยอให้เขาส่งคิวมาให้อยู่เพราะเขาคิวเยอะมากนะคะ ก็ค่ะ ยังใครไม่บอกค่ะ ไม่บอกเขากลัวเขาไม่มา มาด้วยนะ มาด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ ก็ฝากด้วย